โอเค สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้ก็อัดเหมือนเช่นเคย ก็ตามชื่อคลิปฮะว่าพูดคุยเรื่อยเปื่อย กับผมก็ตามเดิมก็หลังจากไม่ได้พูดคุยเรื่อยเปื่อยมานานละวันนี้จะมาพูดคุยเรื่อยเปื่อยนิดหน่อย ก็คุยไม่นานฮะ5 นาที ใครไม่อยากฟังก็ปิดก่อนก็ได้ แต่ถ้าใครอยากฟังอันนี้มันก็พูดคุยเรื่อง Emulator ได้สักนิดนึง กับพูดคุยเรื่องอนาคตว่าผมจะลงคลิปต่ออีก ทีตอนไหน อ่ะ คราวนี้มาเริ่มแล้วนะ คือตอนเนี้ย เรื่อง Emulator Cemu นะที่ผมได้ลงมาทั้งหมดตอนนี้คือ ผม ลงมาถึงตรงไหนแล้ว ผมลงคลิปมันยาวหน่อย ผมลงมาได้จะ3 เดือนละ เอาจริงๆผมเริ่มลงคลิปทีๆก็ช่วง แค่1 เดือนก่อนเองนะนี่ ใช่ไหม ใช่ใช่ลงคลิปถี่หน่อยก็ช่วง เดือนก่อนเอง โอ้ แค่เดือนเดียวเองเหรอเนี่ย แสดงว่าผมลงคลิปถี่มากเลย อ่ะ เอาเป็นว่าคือช่วง ผมไม่ได้มาอัปเดตตัว Emulator ค่อนข้างนานเลยทีเดียว1 อาทิตย์ปกติผมค่อนข้างจะอัปเดตมันเวลามันมีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดต แต่วันนี้คือผมจะรวบเดียวเลยแล้วกันนะ คือตอนนี้ Cemu ออกเวอร์ชัน 1.8.2b มาเรียบร้อยแล้ว เป็นเวอร์ชัน Public คือโหลดกันได้ทุกคนเอาไปเล่นกัน แถมรองรับการใช้จอยได้แบบคล้ายๆกับเกือบเต็มประสิทธิภาพแล้ว ก็อีกนิดหนึ่งอาจจะรองรับการแบบเขาเรียกว่าอะไรเคลื่อนที่ของเมาส์ ต้องรออีกนิดนึง ส่วนCemuhook พระเอกของงานเลย Cemuhook ตอนนี้ก็ออกมาถึงเวอร์ชัน 0.5.3.1 อะไรก็ว่าไปเวอร์ชันล่าสุด คือตอนนี้มันก็ add code มาเรื่อยๆ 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 จนมาถึง ก็ถามว่ามันช่วยอะไร มันช่วยทำให้ตัวเกมตัว Emulator ค่อนข้างที่จะ เล่นได้เสถียรขึ้น แล้วก็ตอนนี้ ผมสำหรับถ้าใครยังไม่อยากดาวน์โหลดเวอร์ชัน 1.8.2b มาเล่นตอนนี้แนะนำให้ไปรอโหลดเล่นเวอร์ชัน 1.9.0 ในอีก 3 วันข้างหน้า เอ้ย 4 วันข้างหน้า อีก 4 วัน 4 วันไหม 30 31 วันที่ 1 วันที่ 2 อีก 4 วัน อีก 4 วันเวอร์ชัน 1.9.0 ก็จะปล่อยมาแล้ว อันนี้เพิ่งปล่อยได้ไม่นานเองนี่เพิ่งปล่อยวันนี้ 25 โอ้ปล่อยมาได้ 4 วันแล้วนี่หว่า ก็อีกประมาณสัก 4 วันก็จะปล่อยเวอร์ชัน 1.9.0b ออกมาให้เล่นกันสำหรับคนที่ เล่นเกมอื่น ที่ไม่ใช่เกม Zelda Breath of the Wild ตอนนี้ก็ เอาจริงๆครับว่าเล่นอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็มี Mario Kart มั้งที่พอเล่นแล้วยังดูลื่นไหลกับ Mario World Yoshi ตอนนี้ไม่รู้เล่นได้จบยังZelda Breath ผมขอพูดเรื่องเกม Zelda Breath of the Wild อย่างเดียวนะ คือ ตอนนี้ Zelda Breath of the Wild ตอนนี้สามารถเล่นได้โดยที่คุณไม่เกิดอาการเกมหลุด เรียบร้อยแล้ว นี่คือข้อดีอย่างหนึ่ง แต่ผมขอลืมบอกไปอย่างว่า มันยังมีปัญหาเรื่องที่ว่าสำหรับคนที่ยังเข้าเกมแล้วมันยังเล่นแล้วมีรู้สึกมีปัญหา ให้คุณดูที่ฮาร์ดแวร์ตัวเองก่อนหนึ่งเลยคือการ์ดจอ ถ้าคุณใช้การ์ดจอของค่ายแดง ตอนนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าเกมคุณอาจจะเล่นแล้วไม่ดีเท่าคนอื่น ไม่ดีเท่าการ์ดเขียว เพราะ Emulator ตัวนี้เขียนมาบนOpenGL ตัวเก่าๆ ซึ่งการ์ดเขียวมันดันรองรับ แต่การ์ดแดงมันไม่มี การ์ดแดงมันไม่ได้รองรับ ตอนนี้เขาก็เลยนักพัฒนาตอนนี้ก็พยายามแก้ของตัวการ์ดแดง มาเรื่อยๆอยู่ แต่ก็ยังไม่สุดเท่าการ์ดเขียว ถ้าใครมีการ์ดเขียวก็แนะนำอยากเล่นก็เล่นได้สบาย แต่ลืมบอกว่าการ์ดเขียวนี้คือคุณต้อง ผมแนะนำว่า ถ้าจะเล่นก็แนะนำให้ใช้แรมการ์ดจอเตรียมไว้เลยประมาณสัก2-3 กิกขึ้นไป1 กิกนี้อย่าหวัง ไม่น่าเล่นได้หรอก ส่วนตัว ไม่น่าเล่นได้นี่คือยังไง คือมันจะมีอาการโหลด texture คือโหลดวัตถุในภาพแล้วมันโหลดผิดปกตินิดหน่อย ปัญหานี้มัน ไม่รู้มันเป็นปัญหาที่การบั๊กที่แรมมันเป็นปัญหาของตัวอีมูแล้วมันไปมีปัญหากับบั๊กแรมของการ์ดจออะไรพวกนี้การ์ดเขียวเป็นการ์ดแดงก็ยิ่งเป็น อ่ะอันนี้จบไปแล้วนะส่วนเรื่อง เรื่องเดิมฮะเรื่องถ้าใครบอกเฮ้ยเข้าเกมได้เล่นได้นะแต่ทำไมมันดูช้าๆ lag ๆอันนี้ผมแนะนำให้ไปดูคลิปของคุณ BSOD Gaming เดี๋ยวขอเข้าก่อน คือแกเพิ่งทำคลิปล่าสุดแกเรื่อง performance ก็ประสิทธิภาพที่แท้จริงของตัว emulator เวอร์ชัน Cemu 1.9.0 โดยแกใช้ CPU 2 ตัวมาลองเทียบกัน i7 5820K วิ่งที่ 3.6 GHz คือตัวเกม Breath of the Wild ถ้าใครได้ลองไปเล่นเราจะพบว่าเวลาเราเข้าใกล้วัตถุอะไรที่มันแบบมีวัตถุอัดแน่นแบบ ที่สถานที่แบบ สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่อัดแน่นไปด้วยประชากรหรืออัดแน่นไปด้วยวัตถุในเกมค่อนข้างมากอย่างเช่นในนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านคาการิโกะ ซึ่งค่อนข้างจะมีแบบ NPC อะไรเยอะ เนี่ยสังเกต frame rate ว่า ตก frame rate ตก คราวนี้ผมขอรัดนะ คราวนี้แกก็เลยลองไปใช้ i7 อีกตัวหนึ่ง6820 แต่วิ่งที่ 4.0 GHz ดู frame rate นิ่ง ค่อนข้างนิ่งอยู่ คราวนี้คือเขาเลยบอกว่าตอนนี้คือประสิทธิภาพของถ้าเราอยากเล่นเกม Breath of the Wild ได้ประสิทธิภาพที่แบบลื่นไหลที่สุดคือ CPU คุณต้องวิ่งที่ 4.0 GHz ขึ้นไป พูดง่ายๆ คือขอให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ หัว CPU มีความเร็ว แล้วก็ฉลาดใช้คำว่าฉลาด ถามว่าฉลาดคือยังไงคือ CPU ใหม่นิดนึงขอ Gen 4 ขึ้นไป Gen พวก Gen ไหนพวก Gen 3 Gen 3 Gen 2 ลงไปนี่ผมไม่มั่นใจแล้วแต่ Gen 2 นี่ไม่น่าได้เพราะว่า เวลาอ่านโค้ดอะไรมันไม่ค่อยดีเท่าของพวก Gen ใหม่อยู่แล้ว Gen 2 นี่ไม่น่าไหว Gen 3 นี่ขอแค่ลาก CPU น่าจะเล่นได้ Gen 4 นี่ CPU ขอเป็น i5 มี K หรือ i7 มี K ลากไปที่ 4.2 เล่นไปเลยฮะ หรือถ้าใครใช้ i7 6เขาเรียกอะไร 77 7700คือ i7 Gen 7 คือมันวิ่งที่ 4.2 GHz boost ไปที่ 4.2 อยู่แล้วก็เลยแบบคุณไม่ต้องไปนั่ง overclock ก็ได้ใช้ i7 770 สรุปก็คือ อยากเล่นเกมนี้ได้ลื่นไหลใช้ i7 7700 คือมันวิ่งโหดอยู่ละ 4.2 GHz วิ่งแบบ Turbo Boost อันนี้โหดจริง ไม่มีลาก ส่วนเรื่องแรมก็ตามเดิมฮะ ไอ้ที่ผมเคยบอกในคลิปเก่าๆก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะตามเดิมก็คือแรมก็ มันกินแรมเหมือนเดิมฮะ ก็ ใครมีแรม8กิกก็ทำใจได้ ขอแรมสัก16กิกขั้นต่ำนั่งเล่นเกมนี้ก็ลื่นไหลละอ่ะ แล้วก็ และอะไรอีกเหลืออะไรอีกการ์ดจอเหมือนตามเดิมที่ผมพูดนั่นแหละฮะว่าการ์ดเขียว เล่นยังไงมันก็ลื่น อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่า คือผมไม่ได้ติ่งเขียวหรือติ่งแดงอะไรตอนนี้ครับอย่าเพิ่งตีกันเรื่องติ่งการ์ดจอคือผมหมายความว่าคือถ้าเล่น emulator ตัวนี้ขอคุณ เอาการ์ดจอที่มันเข้ากับ emu ก่อน ถ้าใครอยากเล่น emulator ตัวนี้ เอาจริงคุณสามารถทำ benchmark กับเกมนี้ได้ emulator ตัวนี้ได้เลยว่าเครื่องคอมคุณแรงพอจะเล่นเกมนี้ได้ไหม พูดตามตรงเลยว่า PC ผมตอนนี้ก็สาดใช้ i7 6700 ก็ยังเล่นเกมนี้ได้ไม่ลื่นเลย การ์ดจอ 980 Ti ก็มันก็เล่นได้ลื่นอยู่นะ แต่มันก็ยังได้frame rate ที่ค่อนข้างไม่นิ่ง ผมเลยอยาก สักพักหนึ่งอาจจะไปเปลี่ยนเป็น i7 Gen 7 ละ เพราะมันวิ่งที่ 4.0 ขึ้นไป ก็เนี่ยแหละฮะ ก็คงหมดแล้วล่ะ พูดคุยเรื่อยเปื่อยอ้อแล้วก็ลืมบอกว่า คลิปหลังจากตรงนี้เป็นต้นไปผมจะมานั่งอัพคลิปเล่นพวก gameplay ของผม ผมเล่นเอาไว้เผื่อสำหรับใครอยากเล่นเป็นแนวทางแบบอยากรีบออกจากไอ้ ด่านแรกเร็วๆ หรืออยากไปฟาร์มของในปราสาทเล่น อันเนี้ยผมอัดไว้ประมาณสัก4คลิป คือเล่นเอาแบบ เหมือนจะเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร speedrun อยากเล่นให้จบภายใน3-4 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากไปนั่งเล่นยาวฟาร์มของไปเก็บของโน่นของนี่เปิด map อะไรไม่รู้100 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย คือผมเล่นจนจบเกมแบบ เกือบครบ100%นะ คือ ปาไปแล้ว150 ชั่วโมง ผมก็เลยแบบอยากลองเล่นสัก4 ชั่วโมงให้มันจบดู แต่ก็ยากเหมือนกันอ่ะล่ะ ก็ ก็ตามนั้นแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าคลิปหลังจากนี้ผมก็จะอัปเดตแค่ gameplay เก่าๆผมเอามาอัพลง เนื่องจากว่า วันที่ 30 31 ขึ้นเป็นต้นไปผมเปิดเทอมเรียนแล้ว ผมเรียนมหาลัย ผมไม่ได้มานั่งอัดคลิปลงคลิปอะไรแบบนี้แล้ว มัน ผมเวลาเปิดเทอมมหาลัยเนาะก็สิงหาเนี้ยต้นเดือนสิงหานี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตบาง ก็ถ้ามาอัปเดตได้ก็คือช่วงวันหยุดจะมาอัพคลิปได้วันละคลิปมานั่งอัดพูดอย่างเงี้ยแหละพูดคุยเรื่อยเปื่อยอย่างเดียว ส่วนถ้าใครมีอะไรข้อสงสัยก็สามารถมาทักหาผมทางเพจนี้ได้ฮะนักเล่นเกม Emulator เครื่องเกมเก่า ก็ผมจริงๆแล้วผมน่าจะเปลี่ยนชื่อเพจเป็นคนเล่น Emulator Cemu มั้งเพราะว่าเล่นแต่ Cemu แต่จริงๆผมเล่นหลาย Emulator อยู่ ถ้าใครสนใจตัวไหนก็ทักมาหาผมได้ ผมตอบได้หลาย Emulator อยู่เพราะผมเล่นหลายตัวอยู่เหมือนกัน ก็ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็คือหลักๆก็คือพูดคุยเรื่อยเปื่อยจบละเรื่อง Emulator เวอร์ชัน1.9.0 ที่จะปล่อยวันที่ 2 สิงหานี้ ใครอยากโหลดไปเตรียมรอโหลดวันที่ 2 ได้ ส่วนอีกอย่างก็คือก็ตามเดิมครับผม ใครสนใจอะไรไงก็ทักมาหาผมทางเพจ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม แล้วอะไรอีก คงหมดแล้วแหละ อ๋อใช่ลืมขอบคุณทั้ง 19 subscribe ภายใน 1 เดือนที่ผ่านมาด้วยฮะ หาเอาทำไมถึงเป็น 1 เดือนทำไมไม่ใช่ 3 เดือนหรอ คือ เอาจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรวะผมขอดูก่อน เอาจริงๆผมวิดีโอมันอัพห่างกันอยู่นะ ก็ประมาณสัก 2 เดือน ตั้งแต่ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย 3 เดือนนี้คือคลิปแรกผมอัพลงแล้วผมไม่ค่อยมีคนมาดูเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว แต่หลังจากนั้น 1 เดือนที่ผ่านมาก็ผมได้เปลี่ยนการ์ดจอไง เป็นการ์ดเขียวผมก็เลยมีเวลามานั่งอัพลงให้แบบนี้เล่น ก็เลย ก็ขอบคุณทั้ง 19 subscribe ที่มากด sub ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณ3ไลค์แล้วก็4ผู้ติดตามในเพจนี้ ขอบคุณมากครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วละก็ เอาไว้คราวหน้าวันหยุดเดี๋ยวเจอกันฮะ ผมก็อาจจะมานั่งอัพคลิปอะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้อยู่วันหยุด โอเคครับ ขอบคุณครับ